ทุกคนครับ คลิปนี้อาจจะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่คำหยาบเยอะที่สุดนะครับ แต่ผมรับไม่ได้จริงๆอะ พวกคุณไปเล่นตัวปลอมกันหมดเลย แล้วก็ให้ไลค์กันหมดเลยอะ อันนี้คือผมรับไม่ได้จริงๆสำหรับคนที่เล่นไลท์อาฟอปป้านะครับ ตัวจริงแล้วตัวปลอมนะครับ ไปอ้างว่าของตัวเองเป็นตัวจริงนะครับ แล้วก็ไปลบแล้วก็ไปสั่งแบน content delete ตัวจริงนะครับ มันผมจะมาบอกอย่างหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ฟอบบ้า double one นะครับ ไม่ใช่ฟอบบ้า ไม่ใช่ฟอบบ้าแบบ แฮชแท็กสี่เหลี่ยม one นะครับ มันไม่ใช่ฟอบบ้าแฮชแท็กสี่ไม่สิ มันไม่ใช่ฟอบบ้าสี่เหลี่ยมหนึ่งนะครับ แบบนั้นคือแบบมันคือแบบปลอมนะครับ แบบนี้ก็ด้วย แล้วทางแบบ ทางแบบเนี้ยไปโจมตีกับ map จริงจนโดนแบบ จน map จริงแบบโดน content delete ไปเลยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ คือมันเรื่องอะไรที่แย่มากๆผมรับไม่ได้อะ แบบ เนี่ย ทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูนะทุกคน อืมไม่ไม่ได้อยู่ในนี้ ไม่ได้อยู่ในนี้ คือผมรับไม่ได้จริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่อันนี้เลยแล้วกัน ตัวปลอมโจมตีตัวจริงนะครับ นี่นะครับ คนสร้างของจริงต้องเป็นฟอบบ้าสี่เหลี่ยมวันแบบนี้นะครับ และตัวปลอมไปแบบ ไปแบบอ้างว่าเขาคือตัวจริงแล้วก็แบบ ไปบอกให้ content delete แบบเนี้ย แล้วแบบนี้มันคือแบบจริงอะ เนี่ย Discord จริงเนี่ย achievement จริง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 หมดเลยเนี่ย game pass ก็จริงนะครับเนี่ย เนี่ย game pass ของจริงมันเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยดูดิ ดู ดูเอาไว้นะครับ เนี่ย แล้วมันโดน content delete ผมก็จะเข้าไปเล่นนะครับ ตอนแรกผมก็จะเข้าไปเล่นนะครับ แต่พอผมมาดูอะโดน content delete ไปแล้วอะ แบบตัวปลอมก็มีคนมาเล่นเยอะครับ ดูนะ แล้วเราลองมาดู game pass ของมันนะครับ คือมันก๊อปปี้แบบก๊อปปี้มาเลยอะ ก๊อปปี้มาทั้งแท่งเลยอะ เนี่ย ดู ดูนะทุกคน เห็นความแตกต่างไหมทุกคน นี่ ดู game pass นะ ของจริง ประมาณนี้ นะครับทุกคน แล้วของปลอมมีแค่อันเดียว อย่าไปเล่น นะ ของปลอมนะ ตอนเนี้ย ถ้าจะเล่นน่ะ ต้องกดเข้าอ่ะ ต้องกดเข้าวันนี้นะครับ เข้าจากลิงก์นะครับ ลิงก์ยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆว่ามันหากับมาแก้คืนได้ไหม คือดราม่าเรื่องนี้คือผมรับไม่ได้จริงๆอ่ะ คือผมก็เห็นยูทูบเบอร์เล่นเยอะผมก็อยากเล่น แล้วพอผมกลับเข้ามาเล่นน่ะ ผมก็ไม่ได้ทันสังเกตไง เนี่ย ผมไม่ได้ทันสังเกตอ่ะ ผมนึกว่าเนี่ยมันเป็นแบบ ไลฟ์ฟอบบ้าของจริงอ่ะ แล้วผมก็เข้าไปเล่นแบบเขาอ่ะดราม่านี้ผมรับไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับวันนี้ ผมขอจบได้คำหนึ่งนะครับว่า ถ้าจะก๊อปปี้นะครับ อย่าก๊อปปี้แบบนี้ ไม่งั้นเรื่องมันจะไปกันใหญ่ ถ้าคุณทำแบบนี้ คนเขาจะไม่ชอบคุณ คนเขาจะไม่เด็บ ไม่ได้เล่นแบบคุณแล้ว แต่ว่าคุณเขาก็ยังไปเชื่อคุณเนาะ แล้ว คนเขาแบบ ถ้าเขารู้ว่าคุณเป็นตัวปลอมแล้วแบบคุณแบบ ไม่ยอมแบบเนี้ยแล้วทุกคนเขารู้อ่ะ เขาน่าจะไม่เข้าใจนะครับ ใครอยากมาฟังผมก็เป็นคนไทยนะครับ คือแบบ คุณน่ะ คุณแบบ ทำแย่มากอะได้แย่มากๆอะก๊อปปี้เกมเขาแบบเนี้ย แย่มากๆ แค่นี้แหละครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย